สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนา ต้มซุปกระดูกหมูใส่มะระค่ะ ก็นำน้ำต้มกับก้อนซุป ก้อนซุปกระเทียมนะคะ ไปต้มให้เดือดนะคะ ก้อนซุปรสหมูนะคะ แล้วนำหมูกระดูกหมูนะคะ ไปหมักกับซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลานะคะ หมักด้วยกันประมาณสักสิบกว่านาทีค่ะ สิบนาทีแล้วนำไปไปต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะระเลยค่ะ มะระนี่จะล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ ล้างแล้วแช่ด้วยน้ำเกลือสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมาใส่ ยังไม่ต้องคนนะคะ แค่กดๆให้ให้จมในน้ำซุป แล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ ให้เดือดปุดๆนะคะ ให้เดือดไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เดือดปุดๆไปอย่างนี้จนเปื่อยค่ะ จนหมูเปื่อยมะระเปื่อย ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มซุปกระดูกหมูใส่มะระจากครัวบ้านลัคนา สนใจอาหารครัวบ้านลัคนาก็มาเปิดครัวบ้านเราได้นะคะ วันนี้ครัวบ้านลัคนาทำต้มซุปกระดูกหมูใส่มะระนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มซุปกระดูกหมูใส่มะระจากครัวบ้านลัคนา ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ